สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตวงนะคะ จะพาน้อง ๆ มาดูเทคนิคในการทำข้อสอบ Part four Writing ของข้อสอบ GAT Part วิชาภาษาอังกฤษกันค่ะ ในส่วนของ Part Writing ก็จะแบ่งข้อสอบย่อยๆ ออกเป็น สาม ส่วนอีกนะคะน้องๆค่ะ ส่วนแรกคือข้อสอบที่ต้องหาจุดผิด หรือที่เราเรียกว่า error identification ส่วนที่ สอง ก็คือเขาจะให้บทความมา แล้วเราก็ต้องเติมบทความให้สมบูรณ์ อันนั้นจะเรียกว่าเป็น cloze test และสุดท้ายนะคะคือ paragraph organization เขาจะให้ประโยคมา ให้ย่อหน้ามา แล้วเราอ่ะจะต้องเลือกว่า เอ๊ะ ประโยคไหนควรจะเป็นใจความสำคัญของย่อหน้านี้ ประโยคไหนใจความไม่เกี่ยวข้องกับย่อหน้านี้ เราก็จะต้องอ่านย่อหน้าแล้วก็วิเคราะห์โครงสร้างของย่อหน้านะคะ แต่สำหรับในคลิปนี้เนี่ยพี่ตวงจะเน้นเฉพาะข้อสอบช่วงที่เกี่ยวข้องกับ part ไวยากรณ์นะคะ ก็คือ error identification กับ cloze test นะคะ เรื่องหลักๆ ดีกว่า เรื่องหลักๆ ที่ออกข้อสอบบ่อยๆ เนี่ย มีเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่ตวงจะทวนให้จบภายในไม่เกิน ห้า นาทีค่ะ เรื่องแรกคือเรื่อง verb หรือคำกริยานั่นเองค่ะ ถ้าเวลาที่น้องดูข้อสอบนะ เรื่อง verb เนี่ยเป็นเรื่องที่ออกข้อสอบเยอะที่สุดเลย น้องๆต้องเข้าใจก่อนว่า verb เนี่ยหลักๆ แล้วแบ่งออกเป็น สอง ประเภท คือ verb แท้ finite verb กับ verb ไม่แท้คือ non finite verb นะคะ ตามกฎเหล็กของเราเลยนะ น้องๆต้องรู้ก่อนว่าประโยคหนึ่งประโยคอ่ะจะมี verb แท้ได้แค่ตัวเดียว ถ้าสมมุตินะคะว่าคำที่เขาขีดเส้นใต้ หรือคำที่หายไปในช่องว่างเนี่ยเป็นตำแหน่งของ verb แท้ เป็นตำแหน่งของ main verb น้องๆจะต้องวิเคราะห์ประเด็นหลักๆ สาม ประเด็นด้วยกันค่ะ ประเด็นแรก ถ้าสมมุติพี่ตวงบอกว่า the dogs in the house is cute น้องๆคิดว่าประโยคนี้ถูกหรือผิด ผิดค่ะ กฎข้อแรกคือประธานกับ verb ต้องสอดคล้องกัน ประธานของประโยคนี้คือ the dogs ถูกไหมหมากี่ตัว หมาหลายตัวค่ะ เพราะฉะนั้น verb เป็น is ได้เปล่า ไม่ได้ verb ต้องเป็น are เพราะฉะนั้นน้องๆก็จะต้องแก้ให้กลายเป็น the dogs in the house are cute นั่นเองค่ะ ประเด็นที่ สอง ค่ะ น้องๆต้องวิเคราะห์ด้วยนะว่า verb แท้ที่เขาเลือกใช้เนี่ยมันถูกต้องตาม tense หรือเปล่า ลองดูตัวอย่างประโยคนี้ค่ะ ถ้าพี่ตวงบอกว่า I was single since twenty ten หุยฉันโสดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้ว น้องๆคิดว่าพี่ตวงใช้ tense ถูกต้องหรือเปล่าคะ ไม่ถูก น้องๆ ลองดูที่ตัวบอกเวลาคือ since twenty ten ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่ามันเป็นสภาพที่เป็นมาตั้งแต่อดีตยาวมาจนถึงปัจจุบัน เราต้องใช้ present perfect เราต้องเปลี่ยนจาก was เป็น have been ค่ะ I have been single since twenty ten ประเด็นที่ สาม ค่ะ ตัวที่เป็น verb แท้หรือตัวที่เป็น main verb เนี่ยจะต้องบอก voice บอก voice คืออะไร น้องๆ คุ้นๆป่ะ น้องๆ น่าจะคุ้นเคยกับคำว่า active voice กับ passive voice ใช่ป่ะ ถ้า active voice คือประธานทำเอง ถ้า passive voice คือประธานถูกกระทำ ยกตัวอย่างเช่น พี่ตวงบอกว่าตวง robbed by a thief ประโยคนี้น้องๆ ว่าถูกหรือผิด robbed คือแปลว่าอะไรคะ ปล้น เพราะฉะนั้นอันเนี้ยตวงปล้นโจรหรือโจรปล้นตวง ใครถูกใครปล้น จริงๆ ความหมายที่น่าจะต้องการจะสื่อก็คือ พี่ตวงอ่ะถูกโจรปล้นถูกป่ะ robbed ตัวนี้เป็นรูปของ verb ช่องที่ สอง ปกติ ยังไม่ใช่รูปของ passive voice เราจะต้องเปลี่ยน robbed ตัวนี้ให้กลายเป็น passive voice ทำไงอะ passive voice คือ verb to be ตามหลังด้วย verb ช่องที่ สาม เพราะฉะนั้นจาก robbed ตรงนี้น้องๆ ก็ต้องแก้ให้กลายเป็น was robbed นะคะตวง was robbed by a thief อันนี้ก็จะสื่อความหมายได้ชัดเจนนะคะ ว่าตวงเนี่ยถูกโจรปล้น เพราะฉะนั้นทวนนะ ถ้าประโยคขาด verb แท้ หรือขาดตัวที่เป็น main verb น้องๆ จะต้องวิเคราะห์ สาม ประเด็นค่ะ ประเด็นแรกคือประธานกับ verb สอดคล้องกันไหม เรียกว่า subject and verb agreement ประเด็นที่ สอง น้องๆ ต้องดูว่าเขาใช้ tense ถูกต้องไหม และประเด็นที่ สาม น้องๆ จะต้องดูเรื่อง voice ประธานทำเองหรือประธานถูกกระทำค่ะ แล้วเป็นไปได้ไหมอะพี่ตวงที่ข้อสอบจะทดสอบความรู้เราเรื่อง verb ไม่แท้ เรื่อง verb ไม่แท้นี่ก็ฮิตมากเหมือนกันค่ะ แล้วเรื่องที่ออกข้อสอบ แกดย้อนหลังทุกปี น้องๆ ไปเปิดข้อสอบย้อนหลังเจอทุกปีแน่นอน คือเรื่อง participle ค่ะ คุณคุณปะ participle คือ verb ไม่แท้ จะมี สอง รูป คือ verb ing กับ verb ช่อง สาม ต่างกันไง ถ้า verb ing จะเน้นว่าประธานหรือคำนามที่เราขยายนะทำกริยานั้นเอง แต่ถ้าเป็น verb ช่องที่ สาม ก็จะเน้นว่าประธานหรือคำนามที่เราขยายเนี่ยถูกกระทำ เช่น พี่ตวงบอกว่า the man injuring in the accident is my brother น้องๆ ลองสังเกตค่ะ ประโยคนี้มีสิ่งที่หน้าตาละม้ายคล้าย verb สองตัวคือ injuring กับ is ย้อนกลับไปพี่ตวงบอกไว้ว่าไง พี่ตวงบอกว่าประโยคหนึ่งประโยคจะมี verb แท้ได้แค่ตัวเดียว ตัวไหนเป็น verb แท้ลูก The man is my brother is เป็น verb แท้ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเจ้าตัว injuring in the accident ก้อนนี้เนี่ยนะคะ เป็น verb ไม่แท้ที่ทำหน้าที่ขยาย the man เราจะเรียกก้อน injuring in the accident ก้อนนี้ทั้งก้อนนะคะ ว่ามันเป็น participle ขยายคำนามคือ the man เมื่อกี้ participle มีกี่รูปลูกสองรูป รูปแรกคือ verb ing คำนามนั้นทำเอง รูปที่สองคือ verb ช่องสามคำนามตัวนั้นถูกกระทำในที่นี้ผู้ชายที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ น้องๆคิดว่าเขาจะวิ่งเข้าไปรถชน หรือเขาน่าจะถูกรถชนคะเขาน่าจะถูกกระทำถูกไหมเพราะฉะนั้นเราใช้ injuring เป็นรูป participle ที่ถูกต้องเปล่า ไม่ถูก เราต้องแก้ injuring ให้กลายเป็น verb ช่องที่ สาม ก็จะกลายเป็น injured นั่นเองนะคะ และเนี่ยก็คือประเด็นเรื่อง verb ไม่แท้ที่ออกข้อสอบบ่อยๆ ก็คือ participle นั่นเองค่ะ นอกเหนือจากเรื่อง verb นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ออกข้อสอบ part writing บ่อยไม่แพ้กันก็คือเรื่อง part of speech part of speech คือประเภทของคำ ประเภทของคำที่เจอในข้อสอบเยอะมากเลยนะ คือเขาจะชอบให้เราดูความแตกต่างระหว่าง adjective กับ adverb แล้วก็ preposition กับ conjunction เริ่มต้นที่คู่แรกก่อนค่ะ adjective กับ adverb น้องๆเข้าใจความแตกต่างเปล่าสองตัวนี้ต่างกันยังไง adjective มีหน้าที่ขยายคำนาม ส่วน adverb ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามัน add เพิ่มเติมไปจาก verb เพราะฉะนั้นมันก็จะทำหน้าที่ขยาย verb น้องๆต้องจำตำแหน่งของมันได้ด้วยนะ ถ้า adjective มันจะอยู่หน้าคำนามที่มันขยาย หรือมันอาจจะอยู่หลัง verb to be แต่ถ้าเป็น adverb adverb จะอยู่หน้า verb ที่มันขยาย หรืออาจจะย้ายไปอยู่หลัง object ก็ได้นะคะอ่ะลองดูตัวอย่างนี้ถูกหรือผิด ผิดหรือถูก ตวง talks very loud น้องๆลองดูคำว่า loud loud ตัวนี้ขยายอะไรลูก loud ตัวนี้ขยาย talks ถูกไหมเพราะฉะนั้น talks เป็นอะไร talks เป็น verb เพราะฉะนั้นตัวที่จะขยาย verb ได้เราต้องการ adjective หรือ adverb เราต้องการ adverb แล้ว loud ตัวนี้ใช่ adverb ปะไม่ใช่ค่ะ adverb ต้องลงท้ายด้วย ly เพราะฉะนั้นน้องๆต้องแก้จาก loud ให้กลายเป็น loudly ตวง talks very loudly โอเคนะ เข้าใจความแตกต่างระหว่าง adjective กับ adverb นะจ๊ะ กับอีกคู่หนึ่งที่น้องๆต้องเข้าใจความแตกต่างก็คือ preposition กับ conjunction ค่ะสองตัวนี้คล้ายๆกันทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมเหมือนกัน แต่จะเชื่อมคนละแบบ preposition จะทำหน้าที่เชื่อมคำนาม ส่วน conjunction จะทำหน้าที่เชื่อมประโยค ให้มาตัวหนึ่ง despite ตัวนี้ยอดฮิตมาก ข้อสอบชอบออกแม่น้องๆคิดว่า despite เป็น preposition หรือ conjunction คะเฉลยค่ะ despite เป็น preposition ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ดูประโยคนี้ค่ะ ถ้าพี่ตวงบอกว่า despite the traffic was bad I arrived on time น้องๆว่าประโยคนี้ถูกหรือผิด แม้ว่ารถมันจะติดมากก็เหอะนะ แต่หนูก็มาถึงตรงเวลา อุ้ยแปลแล้วก็รู้เรื่องนี่พี่ตวง น่าจะถูกอยู่แล้วเปล่าอ่ะดูโครงสร้างไวยากรณ์ค่ะ น้องๆดู despite เป็นหลักนะคะ ดูตัวที่เราสงสัยไล่ไปเรื่อยๆ จนสุดที่เครื่องหมายคอมมา The traffic was bad น้องๆว่าเนี่ยเป็นคำนาม หรือเนี่ยเป็นประโยค The traffic was bad The traffic เป็นประธาน was เป็น verb ถูกไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นประโยค แล้วเมื่อกี้เราคุยกันว่า despite เป็น preposition preposition ต้องตามหลังด้วยคำนาม ถูกปะเพราะฉะนั้นข้อนี้ยังไงก็ผิดค่ะ น้องๆต้องแก้ the traffic was bad แก้จากประโยคนี้ให้เหลือเป็นคำนามตัวเดียว น้องๆอาจจะแก้เป็น despite the bad traffic I arrived on time หรือให้ง่ายกว่านั้น น้องๆก็แก้จาก despite ให้กลายเป็น conjunction เพราะว่า conjunction สามารถเชื่อมประโยคได้ conjunction จาก despite เราก็เปลี่ยนให้เป็น although แม้ว่า although the traffic was bad I arrived on time เข้าใจป่ะ ความแตกต่างกันระหว่าง preposition กับ conjunction ก่อนจากไปไหนทวนซิ despite เป็น preposition although เป็น conjunction สองตัวนี้ความหมายเหมือนกันนะคะ แปลว่าแม้ว่าทั้งทั้งที่ค่ะ เอาจริงๆนะ แม้ว่าประเด็นเรื่องไวยากรณ์มันอาจจะค่อนข้างกว้างนิดนึงนะคะ แต่อยากให้น้องๆเนี่ยลองทบทวนไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าน้องๆเข้าใจหลักไวยากรณ์พวกนี้มันจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำข้อสอบ เก้า วิชาสามัญก็ได้ แล้วก็ข้อสอบ โอเน็ต ได้ด้วยนะ ถือว่ายิงปืนนัดเดียวเนี่ยได้นกถึง สาม ตัวเลยนะคะ หมั่นทบทวนเยอะๆ ฝึกทำข้อสอบเยอะๆ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ แล้วถ้าน้องๆไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ มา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 พบกับพี่ตวงได้ค่ะ ที่คอร์ส Get G A T ใน PanyaSociety นะคะ